ครับ ก็วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็มาส่งรถที่จังหวัดพัทลุง ก็ลูกค้ารายนี้จากการที่สัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ว่าทำไมถึงเลือก XCMG ลูกค้าบอกว่าก็เคยใช้แบรนด์ดัง ๆ มาในท้องตลาดนี่แหละครับ ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่ก็ลองมาใช้แบรนด์ XCMG ดูเพราะว่า โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเศรษฐกิจเปลี่ยน ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ให้เราเปลี่ยนด้วย ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะถูกเปลี่ยน ลูกค้าก็ได้กล่าวไว้ว่า ในเมื่อราคารับเหมาก็เท่าเดิม แล้วเราจะไปจ่ายเพิ่มทำไม ก็ทำให้ ลูกลูกค้ารู้สึก ปรับเปลี่ยน ในการเพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปนะครับ เปรียบเสมือน การเขียนหนังสือเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนด้วยปากกาอย่างเดียว จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่าดินสอมันก็เขียนได้เช่นกันครับ